เปียโนพับได้ Betsy B หนึ่งห้าหนึ่ง หกสิบเอ็ด คีย์คือโดนป้ายยาหนักมาก ตัวเนี้ยตอบโจทย์สำหรับมือใหม่สุดๆ ดีไซน์กระทัดรัด พกพาสะดวก ฟังก์ชันจัดเต็ม สามารถเปลี่ยนโทนเสียงได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เสียง จะเล่นแนวไหนก็ทำได้หมด ส่วนเรื่องการพับเก็บ พับเก็บง่ายๆ แค่กดตรงนี้ ตัวเครื่องก็จะพับเข้าหากันทันที ไม่ต้องออกแรงเลย อุปกรณ์ภายในกล่องจะมีไมโครโฟนต่อแล้วร้องไปเล่นไปได้เลย ขาตั้งโน้ต สายชาร์จ สติกเกอร์ติดคีย์ คู่มือการเล่น ใครกำลังมองหาเปียโนเครื่องแรก รุ่นนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆ มาลองฟังเสียงกันนะ